ในเรื่องของ learning loss นะครับคนที่เคยได้เปรียบก็ไม่ค่อยได้เปรียบนักในช่วงนั้นการที่เขาไม่ได้เรียนมันมันไม่ได้เป็นผลมาจากเขาเลือกที่จะไม่เรียนแต่เป็นผลมาจากการที่รัฐบาลสั่งปิด คือถ้าพูดง่ายๆคือทักษะของผมหายไปแค่ไหนเทียบกับว่าถ้าผมไม่ได้ถูกปิดเลยเนี่ยผมจะได้เท่าไหร่เทียบกับตรงนี้ แล้วเด็กเล็กมันก็มักจะน่าจะหนักกว่าเด็กอื่นเพราะเด็กเล็กเนี่ยด้วยกระบวนการเรียนรู้ด้วยธรรมชาติของเขาเองเวลาเขาเรียนรู้เขาเขาต้องเรียนรู้จากการทำปฏิสัมพันธ์กับคนโดยเฉพาะกับครู นะครับเพราะฉะนั้นมันยากมากที่เขาจะไปเรียนผ่านระบบออนไลน์แล้วเกิดประสิทธิภาพคนโตนั่นอีกเรื่องหนึ่งนะซึ่งก็คง suffer เหมือนกันแต่ว่าน่าจะน้อยกว่าแต่เด็กเล็กเนี่ยมันไม่แปลกเลยที่มันจะหายแบบนี้ มีงานวิจัยที่เขาดูระยะยาวมาระดับหนึ่งก็คือว่าเขาไปวัด School Readiness ตอนเด็กอยู่อนุบาลสาม แล้วเขาก็ตามไปดูเด็กตอนป ห้า ป หก แล้วเขาบอกเออเด็กที่มี School Readiness พร้อมตอนนั้นเนี่ยพอโตมาก็ perform ดีกว่า นะครับมีปัญหาในการเรียนน้อยกว่าเด็กจำเป็นต้องรู้อะไรบางอย่างเพื่อจะไปต่อยอดเป็นฐานให้เขาเข้าไปเรียนในระดับประถมแล้วเขาเขาก้าวไปข้างหน้าได้นั่นคือคำว่า School Readiness ส่วนที่ทดสอบเราหลักๆเราทำได้ประมาณนี้ก็คือมีภาษามีคณิตศาสตร์แล้วก็มีความจำแล้วก็มีว่าพอเอาดินสอให้เขาจับเขาเขียนรูปวงกลมสี่เหลี่ยมได้ไหมนี่เป็นเป็นมาตรฐานในการ test เด็กนะเราเรียกว่า fine motor ก็คือกล้ามเนื้อมือมัดเล็กของเขาแข็งแรงพอที่จะไปเรียนหนังสือแล้ว เขียนหนังสือได้หรือยัง
หนึ่ง สอง สาม
อย่างน้อยอยู่ต้องรู้จักตัวเลขนะอยู่บวกลบเลขแบบง่ายๆได้นะอาจจะไม่ต้องขนาดประเภทแบบว่าโอ้อันนี้ทดอย่างนี้นะอันนี้ทอนอย่างนี้นะอันนั้นไม่ต้องขนาดนั้นนะครับแต่อย่างน้อยบวกลบเลขง่ายๆควรจะทำได้รู้ว่าเลขแปดมากกว่าเลขสามนะเด็กควรจะเริ่มเข้าใจแล้วนะครับหรือภาษาเด็กก็ควรจะรู้จักตัวหนังสือ เด็กควรจะฟังข้อความสัก สี่ห้า นาทีแล้วสามารถจับใจความได้เวลาเราถามเกี่ยวกับข้อความนั้นตอบได้อันนี้เราเรียกว่า listening comprehension learning loss เกิดขึ้นถ้าทักษะของเด็กคนนี้ณวันที่เราไปวัดเนี่ยต่ำกว่าทักษะของเขาที่ควรจะเป็นณวันเดียวกัน อันนี้มาจากการที่เราสังเกตเรามีข้อมูลที่มีกลุ่มเด็กที่ได้เรียนที่ไม่ถูกปิดและกลุ่มเด็กที่ถูกปิดยาวนาน เราเอาสองกลุ่มนี้มาเปรียบเทียบกันถ้าพูดง่ายๆคือทักษะของผมหายไปแค่ไหนเทียบกับว่าถ้าผมไม่ได้ถูกปิดเลยเนี่ยผมจะได้เท่าไหร่เทียบกับตรงนี้ นะครับอันนี้มันต้องอาศัยเครื่องมือทางสถิตินิดนึงต้องใช้การสั่งปิดของภาครัฐเนี่ยเป็นเครื่องมือในการวัดตัวนี้ออกมา ตอนนี้เราใช้ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ข้อมูลตอนนั้น ส่วนที่ปิดเนี่ยเกิดจากตอนที่เกิดที่สมุทรสาครเป็นหลัก จริงๆปิดไม่ยาวมากครับ ผมว่าปิดจริงๆเนี่ยช่วงนั้นนี่ก็ประมาณเดือนนิดๆ แต่ก็พอเห็นผลความต่าง แล้วก็ถ้าจะให้บอกเป็นปริมาณนิดหน่อยก็ก็หายเยอะอยู่ คือคือสมมุติเขาไปโรงเรียนเดือนหนึ่งเนี่ยเขาควรจะได้ร้อยส่วนนั้น ส่วนเขาได้จริงๆประมาณประมาณสิบ โรงเรียนมีหลายรูปแบบ มีบางโรงเรียนก็สอนออนไลน์ด้วยอ่ะอันนี้อันนี้น่าจะเป็นความแตกต่างของชนบทกับในเมือง ในชนบทเนี่ยเวลาปิดปิดเลย <laughs> คือคือปิดแบบไม่มีอะไรเลยนะครับ อันนี้อันนี้ต้องยอมรับว่าเป็นความเสียดายและเป็นความเสียเปรียบมาก คือถ้าเราไม่ได้ทำอะไรเปลี่ยนแปลงไปเลย ถึงว่าเราก็แค่เปิดเทอมแล้วก็เทอมเท่ากัน มีอยู่ สองสามอย่างที่น่าเป็นห่วง อันแรกเลยก็คือ เราต้องเข้าใจว่าทักษะเนี่ยมันสร้างมาจากทักษะก่อนหน้านั้น ถูกไหมครับ เพราะเด็กมัน lost ไปแล้ว ตอนเขาอยู่ปสามเขา lost สมมติเขาจะขึ้นปสี่แสดงว่าเขามีไม่เท่ากับเด็กปสี่คนสมัยก่อนๆที่เข้ามา ถ้าครูไม่ปรับตัว ถ้าครูคิดว่า เอ้ย ก็คุณเข้าเรียนปสี่คุณต้องทำหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าเหมือนปกติ มันก็จะมีแกลบช่วงที่เด็กไม่เข้าใจเยอะมาก โอเคไหมครับ ส่วนหนึ่งก็อาจจะใช้เวลาให้เด็กตาม อาจจะทันบ้างไม่ทันบ้าง อันนั้นก็ยังน่าเป็นห่วงระดับที่หนึ่ง ที่น่าเป็นห่วงกว่านั้นในประเด็นนี้ก็คือว่าเกิดเป็นผม ผมแบบไปโรงเรียนรอบนี้ทำไมไม่รู้เรื่องอะไรเลย ผมเป็นเด็กผมทำไงครับ ผม give up ดีกว่า ผมไม่เรียนมันแล้ว ผมไม่สนมันแล้ว อันนั้นคือสิ่งที่น่าเป็นห่วง ส่วนที่สอง อันนี้ในระยะยาวเลย สมมุติเราไม่ได้ทำอะไรเลย เกิดสมมุติเรามีสามคน ผมเป็นคนที่จบก่อนจะมีโควิด คนนี้โดนโควิด คนนี้โตทีหลังไม่โดนโควิด สุดท้ายเราก็ต้องไปอยู่ในตลาดแรงงานพร้อมกัน คนนี้ก็จะมีทักษะน้อยที่สุดในบรรดาสามคน คนนี้ก็จะซวยที่สุด ถูกไหมไอ้คนนี้ก็ไม่ซวยมาก เพราะว่าเดี๋ยวก็ตามทัน ผมก็โอเค ผมไม่โดน คนนี้จะเป็น lost generation ก็คือว่าคนก่อนอยู่อยู่ก็สู้ไม่ได้ ไอ้คนหลังอยู่อยู่ก็สู้ไม่ได้ แล้วในตลาดแรงงานเขาไม่ได้ดูนี่ว่าอยู่จบรุ่นไหน ถูกไหมครับ เพราะเวลาทำงานมันก็จะมีปัญหาได้ อันนั้นน่าเป็นห่วง ประสิทธิภาพในการผลิตของประเทศก็อาจจะขาดหายไป มันก็พอเห็นภาพว่าเด็กรุ่นนี้เจอไปสักเท่าไหร่ ถูกไหมครับ เจอสักกี่คน เจอสักกี่ปีของการเรียน มันก็น่าจะส่งผลกับผลิตภาพของประเทศได้ในอนาคต เพราะอันนี้ก็เป็นเหตุผลว่าทำไมเราควรจะต้องใส่ใจในการฟื้นคืน ซึ่งนโยบายที่ผมอยากจะเสนอจริงง่ายมากนะครับ แต่ว่าไม่ค่อยมีใครทำก็คือทำ summer camp ช่วงปิดเทอมก็เปิดเรียนซะ สมมติปิดเรียนไปหกเดือน แล้วก็ถ้าเชื่องานวิจัยของผมคือเด็กก็หายไปประมาณ ห้าถึงหก เดือน ก็ตีว่าหกเดือนแล้วกัน เรามีปิดเทอมใหญ่สองเดือน นั่นหมายความว่าเราต้องสอนซ้ำสามปี เพื่อจะได้กลับมาหกเดือน แต่ก็ต้องเตรียมทรัพยากรทำความเข้าใจ ไม่ใช่สอนทุกเรื่อง โฟกัส อาจจะทำให้เวลาที่ใช้น้อยลงนะครับ และโดยเฉพาะโรงเรียนที่เป็นโรงเรียนที่มีเด็กยากจน หรือในชนบทควรจะต้องทำมากกว่าโรงเรียนในเมืองที่มีเด็กมีฐานะ เพราะเด็กที่มีฐานะเดี๋ยวเดี๋ยวเขาไปเรียนพิเศษ และเดี๋ยวเขาจะไปฟื้นตรงนั้นไม่ต้องห่วง แต่คนที่ไม่มีศักยภาพต่างหาก คนที่ไม่มีฐานะ คนที่อยู่ในชนบทนะไม่มีทางเลือกนั่นต่างหากที่จะไม่มีโอกาสฟื้นคืน และนั่นคือสิ่งที่ผมคิดว่าสังคมต้องออกแบบร่วมกันเราต้องรู้ว่าปัญหานี้เป็นปัญหาใหญ่และเป็นปัญหาที่ต้องใช้เวลาในการแก้เราไม่สามารถฟื้นคืนเด็กได้ด้วยการยกระดับคุณภาพการศึกษา เพราะมันไม่ทัน เราเลยต้องเพิ่มเวลาและเวลานี้ต้องเพิ่มใช้เวลายาวนาน ต้องวางแผนสามปีห้าปีจากนี้ไปว่าเราจะทำยังไงกับเด็ก นะครับเราจะช่วยเขายังไงให้เขากลับมาอยู่ในจุดที่ควรจะเป็นหรือดีกว่านั้นถ้าเป็นไปได้แต่ว่าอย่างน้อยเอาที่ควรจะเป็นก่อน